สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ มือเดียวป้ายแดงครับ Honda Civic Dimension นะครับ คันนี้ตัวท็อปเลยครับ รถสภาพเดิมมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเกียร์เครื่องยนต์ทุกจุดสมบูรณ์มากๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ รถอยู่มินบุรีนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ภายในงามสุดๆ ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับ Honda Civic Dimension นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดเจ็ด Auto VTEC นะครับ ปี สองพันหนึ่ง เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ รถสวยเดิมมากๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อย ยางใหม่ครับ จัดทรงใส่แม็กมาแล้วสวยๆครับ ไม่มีแต่งซิ่งแต่อย่างใดนะครับ คันนี้รถสวยสภาพเดิมครับ จัดทรงลงล้อเฉยๆนะฮะ ถ้าใครสนใจหารถใช้งานนะครับ ราคาแสนต้น คันนี้ได้มือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็เป็น Civic ด้วยครับ กว้างขวางนั่งสบาย ดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงนะครับ อะไหล่ตัวนี้หาง่ายครับ และก็ซ่อมบำรุงไม่จุกจิกครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ บริการจัดส่งให้กับท่านได้นะครับ คันนี้ถ้าสนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปเช็ครถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถราคาแสนต้นนะครับ Civic กว้างขวางนั่งสบายและภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเลยครับ นี่นะครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า ให้รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ มัดจำได้มัดจำไปเลยครับ ผมการันตีว่าได้รถแน่นอนและรถ การันตีสภาพครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำอยู่แล้วครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับว่าโกหกหมกเม็ด คืนเงินสองเท่าเลยครับ รถสวยสภาพดีภายในระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบ สี่บานสมบูรณ์ครับ ซ้ายขวาหน้าก็พับไฟฟ้านะครับ รถสภาพดีนะครับ ดูเบาะหนังนะครับ ใหม่ๆเลยครับ งามๆครับ ตัวจริงใหม่มากนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ให้รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ เรียกว่าสุดคุ้มนะครับ ได้ Civic Dimension ไปใช้งาน นี่นะครับ สวยมากนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ รถเช็คมาทุกระบบนะครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ ภายในสวยและก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Civic หรือพิมพ์ว่าทุกเรื่องของ Dimension ก็ได้ครับ ในแฟนเพจมีขึ้นมาเลยครับ มีคนอยู่ในแฟนเพจเยอะมากๆนะครับ สำหรับผมก็มีประสบการณ์การใช้ Civic ก็ใช้อยู่สักระยะหนึ่งก็ใช้ง่ายใช้สบาย ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและพร้อมหรือเปล่านะครับ ไมล์แท้นะครับ รับประกันสภาพรถสวยมากๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ขอย้ำนะครับว่านี่มือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร สภาพภายในนี่เลี่ยมใหม่เอี่ยมเลยครับ ดูรถได้เลยนะครับ เจรจาต่อรองกันได้ครับ รถสภาพดีคัดและเช็คนำมาฝากให้สมาชิกเลือกและชอบก็โทรเจรจานะครับ มัดจำได้ครับ กลัวจะหลุดมัดจำไปเลยครับ การันตีว่าได้รถแน่นอน รถสวยครับ คันนี้ไม่มีชนหนักเลยสักนิดไม่มีชน เลยเลยด้วยซ้ำไปครับคันนี้ตามที่เช็คมานะครับ ฉะนั้นการันตีได้เลยว่าแจ่มจริงครับ เครื่อง วี เทค นะครับ เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ รีบตัดสินใจได้เลยนะครับ อยู่มินบุรีโทรเจรจานะครับ นี่ครับ Civic วี เทค นี่นะครับ ปี สองพันหนึ่ง ราคาแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ งามมากๆ โทรได้เลยครับ เจรจาสอบถามกันเข้าไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ